สวัสดีครับผมรงถ่ายแต่รถนะครับ วันนี้ ย้ายบ่อมาที่ อำเภอโนนดินแดงครับ ก็ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วครับ บ้านลำนางรองครับ ก็หายไป2คันครับไม่รู้โอ้3คันครับลงกันอยู่ไหนไม่รู้ครับในตอนนี้ เหมือนจะมาต่างคนต่างมาเลย เอารถผักบัง ครับนี่ก็ทางเข้าบ่อครับ ย้ายมาทั้งหมด6คันครับกับ คันที่ขนแมคโครมานะครับ7คันไหน
NPR หรอ
ใช่ไหมเออใช่7คันครับ นี่ไปบ้านแฟนพี่นาย ก็จะไปพักอยู่บ่อเลยครับ ลงของเสร็จแล้วก็ค่อย หากับข้าวกัน มีอ่างน้ำยังใหญ่เลยครับนี่ น่าสนใจน่า ว่ายน้ำแข่งกันเนาะ
เราต้องไปซื้อน้ำมันไว้ให้เจมส์ถัง
ก็ซื้อมาพร้อมนั่นแหละถ้าสมมติมันเอา2ถังแล้วก็ลงแค่ถังเดียวไง ก็พ่อเจ็ดว่างั้น มีการชำเลืองมาดูครับคนขับแมคโครนี่ ไม่แน่ใจครับว่างานกี่ร้อยเที่ยวนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ถามนายหน้าครับ นายหน้าก็เป็น ทีมงานครับทีมงานรถนายดำเขียวครับโอ้เขาเปลี่ยนชื่อช่องแล้วใช่ไหม เป็น รถดำซิ่งนนดินแดงครับ เป็นนายหน้าในตัวไปเลยครับ เห็นเท่าแก่ว่าปีหน้านี่ จะออกแมคโครคันใหญ่ครับแล้วก็คันเล็กก็จะไว้นี่ครับ วิ่งงานอยู่นี่ครับ แล้วจะเอาคันใหญ่วิ่งแถวบ้านกรวดครับ เพราะว่าวิ่งงานไม่ทันครับช่วงนี้งานจะเยอะมาก เยอะเป็นพิเศษช่วงนี้ ทำที่ลงต้องทำดีๆนะรถไถอ่ะถ้าทำไม่ดีนี่ไอ้นั่นเลยนะ โดน เกาะเหล็กไอ้เกมแน่นอนอ่ะ แต่ว่าตรงของพี่นายไม่รู้ใครทำลายอย่างเนี้ยทางลงอย่างเงี้ย ดันทิ้งหมดแล้ว มีภูเขาให้ดูเลยมุมนี้นี่ ถ้ามายกบ้านอยู่ข้างนอกนี่สบายเลยครับ น้ำเต็มเลยว่ะ น้ำมีมาตามหลังครับ ตามหลัง3 คันครับ เสียแจ็คนี่ไม่รู้ไปทางไหนนี่ยังไม่เจอเลยครับ เห็น ทักถามใน Facebook ว่าอยู่หันซ้ายครับ ไม่รู้ไปหลงทางอยู่ที่ไหนมานี่ เปิดน้ำเยอะเลยพี่นายจะวิ่งได้ไหม กลับถึงบ่อแล้วครับนี่ กำลังจะ ลงครับ ไหนพักอยู่ไหน มีที่ลงรถทำที่ลงรถไถอยู่นู่นได้ไหม
ได้ ไปลงนู่นก็ได้
นี่ครับ ฮะ ก็เลย ไม่รู้สิพี่
ควันขึ้นแล้วนะ
ว่าน้ำแห้งหรือเปล่า ความร้อนเท่าไหร่พี่ได้ดูไหม
น้ำด้วยความร้อนหนู
โอ้ ความร้อน90ครับ ใช่น้ำแตก ท่อน้ำแตก
น้ำแห้งมั้งนี่
น่าจะน้ำแห้งแหละ
ร้อนลง ยาว
ยกมีน้ำไหมในรถ มีแต่ล้างรถใช่ไหม ยกหัวให้เย็นหน่อยไประบายความร้อนหน่อยไป
มาไกลครับถึงที่หาหม้อน้ำเดือดเลย
ท่อแตกท่อแตกอีกมั้ง
ไม่ใช่ตัวนั้นนี่ตัว
เอ้ยช่วยยงหน่อย หักบาดจะเก
ครับก็จะลงแมคโครครับ
นั่งมาเฉยๆเนาะ แต่เราจะดูโทรศัพท์กับเขาตกหลุม ว่าอยู่งี้เนาะ
น้ำหนักมันเยอะไง
ไอ้หลัง
ลงนะครับ โน่นครับบ่ออยู่ที่ป่าโน่นครับ
จะไปกดมากเองรถเยอะเลย
ไหนตรงไหน อ๋อ เดี๋ยวมาดูตอน เดี๋ยวก็จะขับ NPR เข้านะครับ มาดูต่อตอนรถไถลงเนาะ ครับนี่ก็มาถึงโนนดินแดงถึงบ่อแล้วครับนี่ คันนี้มาถึงที่หลังเขาครับ เขาทำอะไรกันนี่ เขาทำอะไรกันนี่ เอา195ลง ออกมาดู195ครับนี่
ปัญญาเราติดปิง
โอ้ช้างกระทืบมาเลยไม่มีแรงหรือเปล่าวะ
โอ้ยจะเข้าเขตบ้านพี่นายพัดหาร้านค้าเลย
ช้างกระทืบเลยไม่มีแรงหรือเปล่า
208,000ครับ
นี่ครับ280,000ครับนี่
จบที่280,000ครับคนนี้ ขอซื้อ300,000ไม่ขาย
ซื้อ300,000ไม่ขาย
ขาย280,000พี่นายท่องทรึบ
เอ้ายก
อย่าแย่งกันวะ สตาร์ทเลย
เฮ้ยไปชมออกมาไม่ดีดิดู
ดู
ไม่ได้ดู กระตุกกระตุก
ตุกเลยด่าเคียเลยด่าเคียเลย
ไม่หรอกไม่ออกหรอก ไปทำอะไรนั่น
280,000
ต้องขาดทุนเลยนี่รถเสียนี่
สตาร์ทไม่ได้
กระตุกได้ดิ ไก่เข็นกระตุกให้ดูดิ
ไงคันลื่น
นี่ ลองดู
ใช่ยังไงกระตุกไม่ได้หรอกเพราะว่า มันใส่แบบนั้นแหละ กระตุกมันก็ไหลไปเฉยๆ
นี่ครับผมบอกแล้วครับ ก็ถึงประมาณ4 โมง 5 โมงพอดีครับก็จะหยุดแล้วครับจะพักผ่อนครับพรุ่งนี้ก็ลุยงานต่อครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube รงถ่ายแต่รถหรือ ท่านใด จะสอบถามอะไรก็ได้นะที่เบอร์ 0833704056 นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ